สวัสดีครับพบกับยาสกาเล็ตวายอีกครั้งนะคุณผู้ชม ตอนนี้เราก็อยู่กันกับเกม Overwatch กันอีกแล้วเนาะ วันนี้นะคุณผู้ชมยะจะมาเล่นโหมด Competitive Play หรือโหมดเก็บแรงค์อีกเช่นเคยเนาะ ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเนาะที่เป็นกำลังใจให้ยะที่ทำให้ยะเนี่ยแรงขึ้นมานะคุณผู้ชม แล้วก็ต้องขอขอบคุณอีกส่วนหนึ่งก็คือกลุ่มน้องๆกลุ่มหนึ่งนะคุณผู้ชมมีเยอะมากๆเลยประมาณ10กว่าคนได้เลยมั้ง คือช่วยให้ยะพาให้ยะแรงขึ้นมาฮวบๆเลยคุณผู้ชมจาก 1,200 ตอนนี้ก็เป็น 2,200 แล้วคุณผู้ชมต้องขอขอบคุณทั้งกำลังใจแล้วก็ขอบคุณกลุ่มน้องๆกลุ่มหนึ่งที่ทำให้ยะแรงขึ้นด้วยเนาะต้องขอขอบคุณจริงๆก็กำลังใจเป็นสิ่งสำคัญแล้วก็มีคนช่วยก็ทำให้ยะเนี่ยแบบ มีกำลังใจเท่าเป็นเท่าๆไปอีกคุณผู้ชมต้องขอขอบคุณจริงๆเนี่ยพูดก็ตื้นตันมากเลยคุณผู้ชมจะร้องไห้ <laughs> เอาตรงๆโอเคคุณผู้ชมเราไปเล่นกันในโหมด Competitive Play หรือโหมดเก็บแรงกันเลยดีกว่าเนาะไปกันเลย Let's go มาหาคุณผู้ชมเข้ามาในเกมเรียบร้อยเนาะอยู่ในด่าน I Can Ward เนาะมา Competitive Play แล้ว เลือกตัว Mercy เลยจ้ะเป็น main Mercy ก็ต้อง Mercy แล้วคุณผู้ชม สดชื่นนะคุณผู้ชมกินนมเย็น ร้อนๆของประเทศไทยก็ต้องแบบกินอะไรที่มันเย็นๆชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำแบบคุณผู้ชมกินน้ำตาลให้มันมากๆไปเลยคุณผู้ชมให้มันแบบตอนแก่เป็นเบาหวานไปเลย <laughs> คือมันต้องแบบสดชื่นไว้ก่อนต้องหวานไว้ก่อนคุณผู้ชม หวานเปรี้ยวเย็นเนี่ยของสำคัญเลยสำหรับฤดูร้อนเนาะเราต้องแบบอย่างนี้แหละ ต้องหวานเปรี้ยวเย็นมาแล้วเป็นฝ่ายบุกกันนะ คุณผู้ชม
I'll be watching over you.
มามี support ก็มีเมอร์ซี่แล้วก็มีรูซิโอเนาะส่วนแท้งก็มีโอริสะกับไลฮาร์ด damage เป็นฟาราแล้วก็เอ๊ะท็อปจอนงั้นเหรอ <laughs> แปลกจังเอาท็อปจอนมางงจังเลยลูก ตายละตายละ
Keep the skies clear for me.
ไม่รู้ว่าจะ บุกเข้ายังไงถ้ามีท็อปจอนเนาะ ชีวิต โอเคมาดูกันว่าท็อปจอนจะมีประโยชน์ยังไงกับการบุก งงจังเลย ปกติจะเห็นแบบถ้าเป็นแบบเอาสายป้อมมันก็จะเห็นแบบ บาชั่นใช่ไหมล่ะเพราะบาชั่นมันเล็งได้มันจะเอาใครก่อนเอาใครก่อนอะไรเงี้ย แต่ไอ้ป้อมเนี่ยมันก็เล็งไป มั่วๆคุณผู้ชม เนาะ ช่วงนี้ยะอาจจะลงคลิปช้านะคุณผู้ชมเพราะว่า อาทิตย์เนี่ยทั้งอาทิตย์เลยยะสอบเลยนะยะสอบหมดเลยอะ ไม่ค่อยมีเวลาว่างเท่าไหร่ละสอบเสร็จก็ปิดเทอมแล้วก็
Damage amplified.
น่าจะเริ่มแบบสอบโปรเจกต์คุณผู้ชมยิ่งใหญ่ไปใหญ่เลยตอนนี้ มันจะไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่นะแต่ก็พยายามจะลงให้ได้มากที่สุดเนาะอาทิตย์ละ3ครั้งก็ยังดีถูกไหมดีกว่าไม่มีอะไรลงเลยเนาะโอเคมาเราตามฟาราไปดีกว่า โอเคมา โอเคฟาราเลือกที่จะแบบบุกเข้าทางด้านหลังนะคุณผู้ชมเป็นสายล้วงทะลวงช่องคลอดนี่เอง จัดการมันลูก ป่ะโอ้ตาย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 โอ้ยยิงแรงจังเลยอะลูก
Not good.
โอ้ยยิงแรงมากคุณผู้ชม ตาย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 โอ้ยตายตายตาย โหย ยิงแรงมากเลยอะ ตายละเราเข้ามาเหมือนทำอะไรไม่ได้เลยเอาแล้วทำไมนางนี้มันเห็นว่านางโซเยอร์อะ ชีวิตหรือมันบอกกันวะ
Immer unterbricht mich jemand bei der Arbeit.
ตายละ อีโซเยอร์มันรู้ได้ไง ตาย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 ขอฮิวก่อนขอฮิวก่อน มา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  โอเค ให้ฟาราเขาไปบุกคนเดียวแหละคุณผู้ชม มาปะปะ
I'm taking care of you.
เอาเลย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 เข้าไปเข้าไป สู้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 
They have a teleporter.
เออทำลายดัง teleport ด้วยนะลูก
وريهم قوتك.
ไอ้วอลลี่โฮมมาแถวนี้
I could use some assistance.
teleport อยู่ไหนวะ หา teleport ก่อนไหม teleport อยู่ไหนอะ ตายแล้วคุณผู้ชมชีวิต
Let me get you patched up.
ชีวิตกับทีมเรา เป็นยังไงเอ่ย
I believe in you.
โอ้ตาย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 
I'm taking care.
เอาลบก่อนตอนนี้โซเยอร์มันตามไล่ล่าเราอยู่คุณผู้ชมเอ๋ย
Heroes never die.
ทุบแม่งเลยแหละ สู้ต่อสู้ต่อ มาสู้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  สู้เขาสู้เขาลูก
Healing stream engaged. I will not waste this opportunity. I'm on fire.
เออทำลาย teleport ยังเนี่ย หรือมันหมดแล้ววะ ปะปะปะ มันได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ถือว่าตอบโจทย์อยู่นะ
Let me get you patched up.
ตายหมดเลยเหรอโอ้ไลฮาร์ด ตาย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 ทีมเรา มา
Done.
ตามไล่ล่าเราคุณผู้ชม ขอบคุณมากโอลิสันที่ช่วย ลุกต่อจ้ะลุก สู้ต่อสู้ต่อ เหลือนิดเดียวอ่ะ สู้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  นักสู้มันข้าวเหนียว ฮิวไปฮิวไปโอเค โอ้ย ตั้งชั่วเหนื่อยมากเลยคุณผู้ชมชุบ2รอบติดต่อกันเลย มา ไหนอีนางซิมิต้านี่ก็วางป้อมไปทั่วเลยนะลูก วางแคมไปทั่วเลย
I'm taking care of you.
ตายตายตาย โอ้ยอลิสาลูก
Help me!
อยู่ไหนกันวะ ข้างบนคุณผู้ชม
Let's move. Right beside you.
ตาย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 มุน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 มากมุนมาก
You needed a doctor?
เป็นเมอร์ซี่ห้ามอยู่นิ่งนะคุณผู้ชมต้องแบบ บินไปบินมาเนาะ เห็นไหมคุณผู้ชมเนี่ยแหละ เล่นกันแล้วสูงๆก็เป็นอย่างนี้แหละคือแบบกว่าจะชนะนะโคตรยากโคตรลำบากเอาตรงๆ
Nothing.
คือต้องแบบ น่าจะต้องไปวัดไปแบบทำบุญก่อนคุณผู้ชมถึงจะแบบมีโอกาสชนะมากขึ้นอะไรเงี้ย <laughs> เอาตรงๆนะ
Let's get you back out there.
ก็ต้องแบบดวงด้วยแหละดวงว่าเจอทีมดีหรือเปล่าอะไรยังไงถ้าแบบไม่ได้มากับทีมนะ
I'm with you.
เจอทีมที่เก่งกว่ามากๆไม่ไหว
Patching you up.
หน่อยฮิวหน่อยฮิวหน่อยโอเค อยู่ข้างหลังเหรออ้ายหลบก่อน หลบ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 เลยโอ้โหไม่ทัน หลบสุดๆแล้วเนี่ย <laughs> เกลียดมากเลย ดูเราคุณผู้ชม ดูดิ เกิดเป็นเมอร์ซี่นี่ลำบากนะมีปีกแต่บินเองไม่
Immer unterbricht mich jemand bei der Arbeit.
ได้คุณผู้ชมต้องแบบ บินไปกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยมีความรักเพื่อนสูง โอเค ครอบจอเราไม่คิดจะเปลี่ยนตัวจริงๆหรอ ปะ ต่อ เพื่อเราจะต้องการเราแล้วคุณผู้ชม โอ้ตกโอ้ย ตีแรงๆอ่ะกินน้ำก่อนคุณผู้ชมทำให้ใจเย็นลง ฟาดเราอ๋อมันใช้ไฟด้วย
A clean bill of health.
ตอนแรกคิดว่ามันฟาดแรงเกินไปหรือเปล่าวะ มันใช้ไฟด้วยไง โอเคมา เดิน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 
Name.
อ่ะ group up ไหม group up
Join me.
group up ก่อน โอ้โหไม่ต้องไปไกลขนาดนั้นหรอกแหมฮิวก็มีอยู่ ฟาร่าเราอะไรเนี่ย ฟาร่าเราตลกมากเลยคุณผู้ชมวิ่งกลับไปบ้านเพื่อจะไปฮิวดูดิ <laughs> คือแบบฮามาก ยิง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  ตาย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  ทุบเลย
Heroes never die. Let me get you
ไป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  เหลือ1 นาทีแล้วอ่ะ
right beside you. Damage increased.
อุ้ยตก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 คุณผู้ชมตกตกโอ้ย โอ้โหตกเลย โดนอะไรไม่รู้เมื่อกี้เด้งเด้งมากเลยอ่ะ หรือเดินตกเองหรอหรือไง ตายแล้วมีความแป๊กมาก แต่ดันได้ไม่ค่อยไกลเลยนะประมาณ ครึ่งทางอ่ะ
Damage boost engaged.
ไม่ถึงครึ่งทางด้วยคุณผู้ชมเอาตรงๆดูสิ
Group up.
เหลือการบุกรอบสุดท้ายละ
Pick up the pace.
ตาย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  เนี่ย ไม่ไกลนะอย่าว่าใกล้ๆเองอ่ะ ฝ่ายหนึ่งมีสิทธิชนะสูงถ้าเราไม่ดันไกลกว่านี้ ต้องเข้าต้องเข้าต้องเข้า ต้องเข้าต้องเข้า
You needed a doctor?
ต้องเข้าแล้วต้องเข้าแล้ว โอ้ยดูไรฮาร์ดไม่ได้ไปโดน debuff โอ้ยตายตายตายโดนดูด โอ้ย เหลือใครเหลือใครท็อปจอนเหรอ นั่นฝั่งลูซิโอคุณผู้ชม ตายแล้วตายแล้ว โหยากเหมือนกันนะเนี่ยโหดไหมล่ะคุณผู้ชมดิฝั่งมันแบบไปลึกมากเลยอะ โอเคนะ เราแบบได้แค่ 93.75 เมตรเองอะไม่ไกลนะตรงๆ
Score
โอ้ยสดชื่น
1-0.
ไม่เป็นไรนะคุณผู้ชมเราถือว่าเราทำเต็มที่อยู่ โอเค มา รอบนี้เราต้องแบบสู้ๆ
Select your hero.
โอเค ได้อยู่ได้อยู่เอาทีมเราเอาท็อปจอนมาอีกแล้ว เหมือนที่ไปเราจะได้ท็อปจอนใหญ่เลยคุณผู้ชมเอ๋ยเนาะ ท็อปจอน มันโดนทำลาย นั้นง่ายไงไอ้ป้อมอะที่วางเอาไว้อะเพราะว่าอีกฝ่ายหนึ่งมีแต่ตัวอะไรก็ไม่รู้ ลิงอย่างเงี้ย คือลิงอะมันแบบ ช็อตทั่วราชอาณาจักรเอาตรงๆนะ ยังไม่เห็นป้อมท็อปจอนจะยิงได้นานเกิน1 นาทีแล้วตรงๆเมื่อกี้ <laughs> จริงๆนะชีวิต ปะ มาดูกัน
I'll be watching over you.
ไม่ค่อยไม่ไกลเท่าไหร่นะคุณผู้ชมใกล้ๆเองอะน่ากลัว
They used to believe that witches lived in these woods.
คือเราต้องห้ามให้ มันยึดจุดแรกให้ได้ไม่งั้นยาวแน่
Ridiculous, isn't it?
ต้องกันจุดแรกให้ได้นานที่สุดนานแบบ ไม่ให้มันยึดจุดแรกได้เลยอะยิ่งดีอะ คุณผู้ชม
You should be at peak performance level.
ชีวิตเราเนาะ โอเคมาทีมเรามี support เหมือนเดิม2คนเนาะแล้วก็มีไลฮาร์ดแล้วก็ รถฮอกเป็นแทงเนาะส่วน damage มีฟารานี่ดีมากแล้วก็โซเยอร์เอาไว้เก็บฟาราอีกไฟหนึ่งถ้ามันมา เจ๋งอยู่ทีมเรา คือการวางแผนได้อยู่เนาะ รถฮอกก็ดีไงไว้ดึงเวลามันแบบมาล้อๆแถวเนี้ยดึงมาเลยจ้า
See you in the air.
ได้อยู่ฟารานี่คือตัวป่วนเลย คือ damage แรงแล้วก็ป่วนด้วยไง ได้อยู่ได้อยู่เอามาดูกัน support 2นี่คือถือว่าสุดยอดละจริงๆ เป็นตามรูปแบบเกมของ competitive play ไงคุณผู้ชม <laughs> ที่ขัดอีกละ2-2-2 ใช่ไหมล่ะ damage 2อะไรเงี้ยแทง2แล้วก็ support 2
I could use
ปาโอ้ยโอ้ยโอ้ยยิงแรงจังเลยลูก ตัวอะไรไม่รู้คุณผู้ชมยิงแรงมาก sniper เหรอ sniper อย่ายิงกู โอ้ย sniper ยิงแรงอยู่ ยิงแม่นด้วยนะประเด็น
Damage increased. Let me get you patched up.
ตายแล้วตายละที่เราตายไป2คนนะคุณผู้ชมเหลือเราแค่4คน
I'm being attacked.
หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน อย่าไปอยู่เนี่ยคุณผู้ชมแล้วก็หาจุดหลบไปด้วย
I'm taking care of you.
โอ้ยโซเยอร์อยู่ข้างบน โอ้ยตาย ชีวิต จะบอกเพื่อนยังไงเนี่ย โซเยอร์อยู่ข้างบนน่ะ ยิงฟรีนั่นน่ะ โซเยอร์
Valkyrie online.
ตายแล้วตายแล้ว ถ้าเป็นคนไทยนี่ก็จะสื่อสารกันง่ายขึ้นนะคุณผู้ชม ตาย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 
We need to defend the objective.
ยังเก็บ ulti ไม่ได้เลยอ่ะ ขอเข้าก่อนขอเข้าก่อน โอ้ย ยังไงนะคุณผู้ชมตายตายตายชีวิต ไม่ได้ไม่ได้ อย่างนี้แม่งได้ฟรีเลยโอเค สุดท้ายมันก็ได้ไปคุณผู้ชม มันบุกกันเร็วอยู่อ่ะ คือไม่คิดว่ามันจะเอา Widowmaker เหมือนกันนะ เป็นไงล่ะคุณผู้ชมสำหรับแบบ อย่าง นี้แหละคน
You should be at peak performance level.
แรงเยอะๆเขาแบบ เล่นกันเก่งเก่งเนาะ เก่งเกินที่แบบว่ามนุษย์มนาเขาเล่นกันอะไรอย่างนี้
Where does it hurt?
สู้ไปสู้ไป ตาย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 ปึ๊บ
I've got you.
ไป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 บุกไปบุกไปบุก ไปดันรถไว้อะลูก ถ้าไม่ดันรถนี่คือแบบชีวิตจบแน่
What?
ฮิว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 
You needed a doctor?
โอ้ยตายตายหลบก่อนหลบก่อนโอเค โอ้ยตายหมดเลยเหรอ
I could use.
โอ้ย มันจะมา ulti อะไรตอนนี้วะไอโซเยอร์อ่ะ โอ้ยเสียดาย เบื่อจังเลย คุณผู้ชมเอ๋ย โอ้ยเหนื่อยอ่ะ
A speedy recovery.
เหนื่อยมากเลยคุณผู้ชม สงสารแต่แม่ปลาบู ตาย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  โอ้ยลูก
Let me get you patched up.
โอ้ยมันใกล้แล้วมันใกล้ถึงมาก ตาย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  โอ้ชุบได้คนเดียวเองเหรอ
Heroes never die.
ตาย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 ชุบไปก่อน เมื่อกี้มันขึ้น2คนนะแต่พอชุบปุ๊บเหลือ1คนจ้าใส่ไปเกิดแล้วอะไรอย่าง งี้
Where does it hurt?
ตาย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  อีลังลิงมันไม่สนใจใครเลยคุณผู้ชมสนใจแต่เรา รถรีบๆกลับลูก รถมันไม่ค่อยเคลื่อนแล้วคุณผู้ชม
Let's get you back out there.
โอ้ วุ่นมาก นางลิงกับนางโซเยอร์ที่คอยเก็บเราตลอดเลยอะ
You needed a doctor?
ชีวิตนี้
I could use some assistance.
โอ้กับหล่นกับหล่น ดันไว้ดันไว้ดันไว้
You should be at peak performance.
โอ้ย
Mercy im Bereitschaftsdienst.
ยังไงลูก ยังหิวอยู่ลูก ตาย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 
Let me get you patched up.
ดีว่าโดนบัฟใส่โดยอาณาคุณผู้ชมยิ่งแรงไปใหญ่เลย นี่พวกชั่ว มา อยู่ไปคุณผู้ชม หลบก่อนหลบก่อน เกือบไม่ทันคุณผู้ชมหลบหลุมระเบิด ตาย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 
I'm taking care of you.
หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน โอ้ยตาย2คนเหรอ ชุบเลย
Heroes never die.
เออแหละ
Where does it hurt?
ปาคุณผู้ชม โอ้ยเหนื่อยมาก มันเหลือเวลา2นาทีนานมากเลยนะคุณผู้ชมสำหรับเกม Overwatch ถือว่านานนะ จังแรดอยู่ตรงไหนวะได้ยินเสียงอ่ะ
Damage boost engaged.
โอเคโอลิสากลับมาลูก
Your support has arrived.
โอลิสาระวังนะลูก ผู้ชมโอ้ตาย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 มันอันตีละ ระวังหล่นระวังหล่น
I'm taking care of you.
ระวังหล่นระวังหล่น หิวอยู่ลูกหิวอยู่ ตาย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 ใครโทรมาไม่รู้คุณผู้ชมเอ๋ยวางไปก่อนโอ้ยอย่าเพิ่งมาโทรตอนนี้ลูก
I'm with you.
ใครไม่รู้โทรมาคุณผู้ชมเอ๋ยโอ้ย จังแรดบีไฮ
Let's get you back out there.
โอ้ยช่วยหน่อย โอเค ขอบคุณสวรรค์ โอ้ยต้องฮิวรัวๆเลยคุณผู้ชมเมื่อกี้ใครโทรมาก็ไม่รู้นะเดี๋ยวค่อยโทรกลับ
Let me get you patched up.
ตายแล้วตายแล้ว เดี๋ยวเวลา1 นาทีคุณผู้ชม ตายแล้ว ตาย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 ชีวิต ผมว่าจะไปได้สวย
I'm taking care of you.
มันมากคุณผู้ชม ทีมเราเป็นงานกันอยู่นะหลังๆได้อยู่ได้อยู่ โอเคเราต้องรออันตินะคุณผู้ชม รอใช้อันติเนาะ พยายามไปอยู่ใกล้เพื่อนมากเกินไปเนาะ ไม่งั้นถ้าแบบมันปึ้งมาทีเดียวเราก็ตายไปด้วยนะ เราต้องระวังตัววินสตันเนาะ วินสตันกับโซเยอร์มันคอยเก็บเรา นอกนั้นก็เฉยๆอยู่
Healing stream engaged.
เลยนั่นแหละนั่นแหละเลยยิงมันยิงมันเพิ่ม damage ให้แล้วนี่ นั่นแหละคุณผู้ชมโอ้โหสวยงาม สวยงามมากอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังไว้คุณผู้ชม โอ้ยอยู่ข้างหลังลูก
Pull together.
ลบเลย
Heroes never die.
ฮิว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  โอ้ยตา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 ย โอ้ย ulti ไหมเนี่ย หลบก่อนหลบก่อน อีกนิดเดียวเองนิดเดียวนิดเดียว
You needed a doctor?
นิดเดียวนิดเดียวโอเค team kill คุณผู้ชมโอ้โห โคตรเหนื่อยเลย เกมนี้เหนื่อยมาก ฮิวได้ 12,000เนาะ โอ้โหถือว่าได้อยู่ เราชนะไปนะคุณผู้ชมโอ้โหโคตรมันเลยรอบนี้ สุดยอดอ่ะ สุดยอดอยู่อ่ะต้องกูดทีมเลยคุณผู้ชม ตายแล้วใครจะได้ play the game นะลูก ตาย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  ใช้ได้คุณผู้ชม จังแรดได้เหรอ ไหนดูซิลูก ไม่ทันสังเกตเนาะ จังแรดทีมเราเหรอโอ้โหสุดยอดเลย เป็นตอนที่โอริสะ buff ให้แล้วคุณผู้ชม ก็โอ้โหจังแรดจัดเต็ม พูดเลย มาเต็มมากโอ้โหนี่ไง ให้นางหน่อยไหมล่ะไหนนางติดไหมอุ้ยต้องให้เราสิเราฮิวตั้ง 13,000 เนี่ยฮิวดีดีอ่ะคุณผู้ชมถ้าชอบยักษ์ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กด ถูกใจเพจให้ยะด้วยเนาะโอเคฮะไปแล้วนะเพื่อนๆบ๊ายบาย